นักกจฬาธนกิจโชคชัยชื่อ,อเล่นแพรค่ะอาชีพค้าขายเสื้อผ้าและอาหารค่ะเนื่องจากเรามีอาชีพค้าขายนะคะเรากเา็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้นะคะมันค่อนข้างที่จะยากลำบากค่ะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราทำบุญตอนเราเข้าวัดปี50ะคะเราก็ทำบุญบ้างาตามหลัก 1 0 0่งร้นะคะแล้วก็บุญใหญ่ที่เราทำก็จะเป็น10,000ก็คือหล่อองค์พระประจำตัวนะคะหลังจากนั้นเ,เราก็รู้สึกว่าบุญเนี่ยเป็นเบื้องหลังของเราความสุขและความสำเร็จของเราแต่ว่า เราก็ยังรู้สึกว่าเราชีวิตเรายังลำบากมากลำบากมากๆอยู่นะคะอยากจะเอาบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งเราก็นึกถึงบุญกระถินนี่แหละที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเราได้นะคะเรากอา็อยากทำเป็นประธานกระถินนะคะเริ่มต้นเมื่อปี55เราก็าทยอยบุญค่ะก็คือเริ่มอยากจะทำา 1S นะคะ ด้วยอาชีพของเราเนี่ยกว่าเราจะหาเงินมาได้เนี่ยยากเราก็เลยใช้วิธีทยอยบุญค่ะมีเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่เราก็ค่อยๆทย,ยอยเข้าไปเติมบุญกระถินเพื่อที่จะให้ถึงตอนวันกระถินนะคะทยอยบุญไปได้สักพักเนี่ยเราก็รู้สึกว่าค้าขายการค้าขายของเราเริ่มดีขึ้นนะคะค่อยๆดีขึ้นมีปัจจัยเข้ามาเรื่อยๆ จากการที่ขายเป็นแค่แผงเล็กๆนะคะแล้วก็อธิษฐานกับหลวงปู่ขอให้เรามีทรัพย์ที่สามารถทําบุญกรถินในครั้งนี้ได้ในปี55นะคะเมื่อ <_ C 1> <_ C 1> ถึงวันกรถินเนี่ยเราปิดบัญชีค่ะ,ะก็คือแค่กระปุกอมสินทุกสิ่งอย่างนะคะทรัพย์ในที่รับที่แห้งที่แจ้งที่เปียกคือนํามาทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถทํากระถินปี55ได้สําเร็จเป็น คือคือเราก็อศัศจรรย์ใจมากนะคะ 1S นะคะแล้วทำให้เราปลื้มมากทุกๆบุญที่ผ่านมาเนี่ยเราจำไม่ได้ค่ะว่าเราทำบุญเนี้ยมาเ,เท่าไหร่บ้างแต่เมื่อถึงบุญกระถินป55ี55เนี่ยเราจำได้เลยแล้วเราปลืม้มไม่ได้ไม่ได้กังวลใจว่าเ,เราจะไม่มีเงินเราจะเหลือเงินเท่าไหร่หลืออะไรอย่างเงี้ยเหลือเงินเป็นหลักร้อยค่ะ จริงๆคือเหลือเงินเป็นหลักร้อยนะคะหลังจากกลับมาจากงานกระถินนะคะหลวงพ่อบอกให้เราปลืม้มแล้วก็ก็ปลื้มในบุญนี้ตลอดแล้วนึกถึงบุญนี้ตลอดนะคะหลังจากนั้นสิ่งอัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะก็มีคนมาเปิดร้านให้นะคะฟรีๆเอาของมาลงให้เช่าร้านให้ให้เรามาขายของให้ โดยที่ให้เปอร์เซนต์เรานะคะก็ให้เป็นช่องทางในการที่เราจะหาทรัพย์การค้าขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจากที่ไม่มีงานเราก็เริ่มมีออเดอร์มีการคิดผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะสามารถทำผลิตภัณฑ์ของเราค่อย,อยๆทยอยออกมาอัศาจรรย์มากหลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะคะรั์ที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยมันมากกว่าทรัพ์ มากกว่าปัจจัยที่เราทําบุญกระถินไปซะอีกนะคะเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อรถคันใหม่ได้แล้วก็มีเงินทํากระถินมีปัจจัยทํากระถินในปีห้าหกหลายเอสเลยค่ะหลังจากเราทําบุญกระถินปีแรกไปแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าบุญกระถินนี่แหละที่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆที่สามารถพลิกชีวิตเราได้จริงๆแล้วเราก็ตั้งใจเป็นประธาน กองกระถินนะคะอยากให้ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีซึ่งก็เป็นอัศจรรย์ก็มีทรัพย์ไหลเข้าหลังไหลเข้ามาหาเราทุกๆปีให้เราได้เป็นประธานกองกระถินในปัจจัยที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะคะสำหรับปีนี้นะคะนอกจากบุญใหญ่ก็คือกระถินเรายังมีบุญพิเศษบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญก็คือหล่อหลวงปู่ทองคำองค์ที่8ดนะคะพอเรารู้ว่า จะได้หล่อหลวงปู่องค์ที่8นะคะก็บังเอิญเรามีทองที่เก็บก่อนหน้านี้เราก็นำทองเนี้มาหล่อหลวงปู่โดยทันทีนะคะซึ่งพอเราทำทันทีซัพบก็มาทันทีเหมือนกันนะคะหลังจากหล่อทองเราก็มีซัพบที่จะเข้ามาเพิ่มในการหล่อหลวงปู่อีกด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะยอดกัลายาณมิตรทุกท่านนะคะบุญในครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะอยากจะบอกทุกท่านว่าชีวิตของเราเราออกแบบเองได้ถ้าเราอยากลื้อผังจนของเราเราก็สามารถที่จะตั้งผังรวยผังสำเร็จของเราด้วยตัวของเราเองได้ทนนุกกคคไมคม่วรรรีเเเพาาะาิด